ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เงินให้พวกเขมรมาเรียนปีหนึ่งสามพันล้านเด็กไทยเรียนหนังสือยังต้องจ่ายกู้หนี้กยศ มาเรียนยังต้องจ่ายไม่จ่ายเขาก็ยึดทรัพย์ แต่ให้เขมรเรียนฟรี แล้วมันก็ไม่เนรคุณ
ลีน่าจังเดือดอีกแล้วท่านผู้ชมนะ หลังจากวันก่อนก็ด่าภูมิธรรมไปตอนนี้นะมาด่าสวอังคณาแล้วนะครับ เรียกว่าตอนนี้เป็นเครื่องจักร เครื่องจักรการด่าที่คนรักทั้งประเทศนะตอนนี้ <laughs> นะตอนนี้มีแต่คนรักแม่ลีน่าจังนะบอกแม่ลีน่าจังด่าอย่างนี้แหละนะมีประโยชน์นะจากที่ก็ไม่เคยชอบเลยตอนตอนนี้ก็หันมาชอบแล้ว นะครับ เออ นะยิ่งด่าคนยิ่งรักลีน่าจังเนี่ยนะเออเพิ่งมีประโยชน์ก็วันนี้แหละว่ากัน นะ เออวันนี้รักแม่ลีน่าจังเต็มๆเลยนะบางคอมเมนต์ นะครับโอ้ เป็นการพูดแทนใจคนทั้งประเทศนะก็ไปด่าสวอังคณานะบอกโอ้โหเนี่ยคนไทยเนี่ยยังจะกู้ยืมเงินกยศเรียนอยู่เลยใช่ไหม นี่ต้องไปให้เขมรเรียนฟรีอีก ใช้งบตั้ง สามพัน ล้าน นะ นะครับ โอ้โหเออจริงนะ คนไทยที่เขากู้เรียนอยู่เนี่ยนะถ้างบ สามพัน ล้านมาให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องกู้เลยนะ เออที่ไปกู้กยศกันเนี่ยไม่ต้องกู้เลยนะมาสนับสนุนให้เรียนฟรีกันทุกคนเนี่ย นะครับ เห็นไหมมีประโยชน์กว่าเยอะ ไอ้เขมรเรียนไปก็เอาไปทรยศประเทศไทยนะ ไอ้เด็กเขมรนะเห็นไหมเห็นคลิปไหมท่านผู้ชมที่เด็กเขมรนะมันมา มันมันพูดไทยแล้วมันบอกว่าเนี่ยตรงนี้เป็นดินแดนเขมร เออ นะขนาดนั้นยังไม่โตนะ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ เออยังมาทรยศประเทศไทยขนาดนี้ มันโตไปมันก็ ไปอยู่ประเทศมันแล้วก็มาใส่ร้ายประเทศไทยแล้วก็มาด่าประเทศไทยไอ้พวกเสียมไอ้พวกหัวขโมยอย่างเงี้ย <laughs> เพราะคนเขมรเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาโดนปลูกฝังมานะครับหาว่าเราเป็นเป็นพวกเสียมเสียมเนี่ยนะภาษาบ้านเขาก็คือแปลว่าพวกหัวขโมย เออ ไปโคยขโมยอะไรประเทศมันมา เออ นะ เออประเทศมันมีอะไรน่าขโมยก็ไม่รู้ นะครับ มีแต่เขมรนะมาขโมยประเทศไทย ใช่ไหม เออ นะครับมาขโมยแผ่นดินไทยมาขโมยปราสาทไทย เออเนี่ยขโมยปราสาท เอ่อ พระวิหารไปแล้วเนี่ย ใช่ไหม ใครว่าขโมยไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับมีค่าอะไรพอให้ขโมยวะ เออ มีแต่ประเทศเขมรเนี่ยแหละว่าขอทานประเทศไทย นะ นะมานั่งขอทานกันเต็มอยู่เนี่ยนะครับเขาส่งกลับไปเนี่ยอดขอทานเลยเห็นไหม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นขอทานตามสะพานลอยเท่าไหร่นะเพราะว่าตรงนี้ โดนกลับส่งประเทศกันหมด นะครับ เออเนี่ยนะไอ้พรรคนี้อย่าไปเลือกมันนะให้มันสูญพันธุ์ไปเลยนะครับเลวนะ <laughs> โอ้โห นะด่าได้สุดยอดจริงๆนะครับ อ่ะนี่แหละด่าเพื่อชาติเพื่อประเทศนะ ด่าถูกใจคนทั้งประเทศเลยตอนนี้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ